ฤาษีตาไฟเนี่ยในสายของสาวนิกายเชื่อว่าท่านเป็นปางหนึ่ง ของพระศิวะ เพราะพระศิวะมีสามตาเหมือนกัน หรือบางคนบอกว่า เป็นเท่าธุลีหนึ่งของพระศิวะที่แตกกายออกมา
คลิปนี้เราพาสายบุญและก็สายมู ไปอำเภอโพธาราม ซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดราชบุรี อำเภอโพธารามมีคำขวัญนะฮะคำกล่าวกันว่า คนสวยเนี่ยถ้าหากจะดูคนสวยเนี่ยให้ไปดูที่อำเภอโพธาราม แต่ถ้าหากว่าอยากจะดูคนงามให้ไปที่อำเภอบ้านโป่ง ทั้งโพธารามและก็อำเภอบ้านโป่งนี่อยู่จังหวัดราชบุรี ที่มาของคำว่าคนสวยโพธาราม มาจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ พระองค์เสด็จไปน้ำตกไทรโยค ขากลับก็เสด็จทางเรือทางชลมารค แล้วก็มาขึ้นที่อำเภอโพธาราม อำเภอโพธารามนี้ก็มีคนจีนนะครับแล้วก็พวกลาวเนี่ยแล้วก็คนในพื้นที่คือคนไทยเนี่ยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก พระสงฆ์นิกรก็มารับเสด็จพระองค์ แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีสันสดสวย พระองค์ก็จึงกล่าวว่าโอ้คนโพธารามนี่สวยจริงๆนี่แหละครับจึงเป็นที่มาของคำว่าคนสวยโพธาราม และถ้าหากจะดูคนงามเขาให้ไปที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเหมือนกันนะครับ นอกจากจะมีคนสวยแล้วโพธารามยังมีวัดที่ถือว่าสวยงามอยู่หลายวัดด้วยกัน คลิปนี้จะพาสายบุญสายมูไปที่วัดถ้ำน้ำ ถือว่าเป็นไฮไลท์ unseen ของจังหวัดราชบุรีเลย วัดถ้ำน้ำที่สวยนะฮะ เอ่อการก่อสร้างวัดเนี่ย สร้างเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับก็ใช้เวลาในการสร้างเนี่ยนานพอสมควร ท้ายรายการก็จะมีเรื่องราวของวัตถุมงคลเป็นของท่านอาจารย์แขกมันตสยาม นั่นก็คือฤาษีตาไฟ ฤาษีตาไฟนี้เป็นฤาษีที่มีความเชื่อกันว่าความศักดิ์สิทธิ์ฤทธิเดชของปู่ฤาษี ในการทำลายล้าง เรามีรูปเคารพองค์ปู่อยู่กับตัวเรา เราฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานองค์ปู่ฤาษีตาไฟ ใครก็ตามนะครับ ถ้าคิดร้ายกับเรา คิดในทางไม่ดีกับเราเนี่ยองค์ปู่ท่านจะแผ่อิทธิฤทธิ์ของท่านมาปกปักรักษาคุ้มครองเรา และในเวลาเดียวกันจะทำลายศัตรูที่คิดไม่ดีกับเรา ให้พินาศย่อยยับ
ฤาษีตาไฟเนี่ยในสายของสาวนิกายเชื่อว่าท่านเป็นปางหนึ่ง ของพระศิวะ เพราะพระศิวะมีสามตาเหมือนกัน หรือบางคนบอกว่า เป็นเท่าธุลีหนึ่งของพระศิวะที่แตกกายออกมา อ่าเป็นมหาฤาษีหรือมหาโยคี การที่ฤาษีตาไฟถูกนับเป็นมหาฤาษีหรือบรมครูใหญ่ ในสายฤาษีก็เนื่องจากว่าเขามีความเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ท่านคือภาคหนึ่งของพระศิวะ ซึ่งพระศิวะเนี่ยถือเป็นมหาเทพที่เป็นใหญ่ในสายอินเดียมาก
ค่ะ
แต่ ไม่ว่าจะเทพพรหมเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย ก็ต้องให้การเคารพ อ่าแล้วก็บูชาฤาษี เราจะเห็นว่าเทพต่างๆอย่างพระแม่อุมาทุรคาอ่าแม้กระทั่งพระพิฆเนศหรืออ่าพระศิวะพระพรหมพระนารายณ์ต่างๆเนี่ย ก็ยังถูกฤาษีสาป
อืม
เห็นไหมฤาษีบางตนนี่สามารถสาปเทพแล้วเกิดความวิบัติเป็นมาเป็นไปตามคำสาปของเหล่าฤาษีได้เพราะฤาษีนี่เป็นผู้ที่ทรงฌาน อ่าเพราะฉะนั้น มหาฤาษีหรือฤาษีต่างๆเนี่ยถึงเป็นที่ที่นิยมชมชอบแห่งการบูชา แต่ ด้วยการที่มันเป็นวิชาชั้นสูง คนที่สร้างณปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยจากการสังเกตของเรานะ การสร้างแบบตำราโบราณเนี่ยมันก็หายไป แต่ถ้าถามว่ารูปลักษณ์เคารพในของฤาษีที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนณปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นองค์บูชาลักษณะแบบนี้
อืม
ค่ะ
ที่ปั้นโดยดิน องค์นี้เป็นดินนะ
อืม
ค่ะ
อ่า ปั้นโดยดินแล้วก็โป่งฟ้า
โป่งฟ้า
อ่าใช่โปรฟ้ากวง
ก็คือกวงตั้งแต่ตัวฐานถึงเสียนข้างบนเนี่ย
อืม
ค่ะ
ทะลุหมด
ครับ
อ่า ก็เรียกว่าฤาษีโป่งฟ้า
โป่งฟ้า
อืม
ในสมัยอดีตเนี่ยเราก็จะเห็นฤาษีในรูปลักษณ์แบบนี้แหละ เป็นรูปลักษณ์ของ
แนวตั้ง
อ่า การเคารพ
อืมอืม
ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ
อ่า ที่เราสามารถเห็นได้ก็คือองค์บูชา แต่องค์นี้เป็นองค์ที่เราสร้างขึ้นมาเอง
ใช่
ค่ะ
อ่า เป็นองค์ที่เราสร้างมาเอง อันนี้เป็นฤาษีตาไฟปางบรมครูตาไฟ
อืม
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราทำออกมาแล้วก็จำหน่ายไปเท่าไหร่นะ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพัน ใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้ที่แจ็คแอร์ที่เต้นไปนี่ยังเหลือประมาณสิบเจ็ดองค์ได้ ประมาณสิบเจ็ดองค์เนี่ยที่เราสร้างมาพร้อมกันทีเดียว
อืม ครับครับ
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็คือสร้างตามตำราโบราณปั้นโดยใช้ดินอาถรรพ์ทั้งหมด
อืม
อ่า แล้วก็น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในการผสมแล้วก็ปั้นขึ้นมา
อืมครับ
ในปางนี้เขาเรียกปางบรมครูก็คือปางสี่มือ
อื
อ่า เป็น
อืม
ม
ปางสี่มือ
ค่ะ
องค์ฤาษีตาไฟสูงสุดเนี่ย มีแค่สี่มือ
อ๋
อืม
ถ้ามากกว่าสี่มือนี่ไม่ใช่ละ
อ ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ฤาษีละ
อ่าไม่ใช่ละ เพราะตามตำราเนี่ยปางบรมครูสูงสุดมีแค่สี่มือ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
เท่านั้น
ที่เห็นหกมือแปดมือก็ไม่ใช่อาจารย์
อ่า ไม่ใช่ละ อันนั้นคือข้าจะทำมีการแต่งเติมมาในภายหลัง
อืม อืม
อืม
แต่ในตำราระบุเลยว่าปางมหาฤาษี อ่า ตาไฟที่มีฤทธิ์ที่สุดก็คือปางที่มีมือสี่มือ
อื
หนึ่งหน้า
อืม
ม
อ่า เป็นมีสี่มือหนึ่งหน้า โดยมือข้างหนึ่งเนี่ยถือไม้เท้าพญานาค
อ่า
อ่า ไม้เท้านาคราช
อ๋อ ต้องเป็นไม้เท้านาคราชด้วยใช่ไหมอาจารย์
อ่าไม้เท้านาคราช ซึ่งเป็นตัวแทนของบริวารแห่งพระนารายณ์
อ่า อืม
อ่าแต่ฤาษีนี่คือพระศิวะนะ
อืม พระศิวะ
อันนี้คือเป็น
อืม
เป็นการ
ผสมผสาน
ผสม เขาเรียกเป็นการอวตาร
อ่าอวตาร
อ่า
ที่มารวมกัน
อ่า
อ่า ตัวฤาษีเองเนี่ย ก็คือมือข้างหนึ่งเนี่ยถือไม้เท้าพญานาค
ครับ
อืม
อ่า ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งบัลลังก์นาคราช
ของพระ
อ่า ของพระ
ของพระ
นารายณ์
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 ครับ
ส่วนอีกมือเนี่ยถือแทนด้วยดอกบัวห้าดอก
พระพรหม
ดอกบัวห้าดอกเนี่ยจริงๆแล้ว อ่าเป็น
อ๋อ
พระพุทธเจ้า
ตัวแทนของ อ่า เทวี
เทวี
มหาเทวีทั้งห้า
มาทีวีทั้งล่าง
อ๋อ
อ่ามหาเทวีทั้งห้าที่สร้างโลก
อ๋อ
ก็คือมีแม่โพธิ์ศพ อ่า แม่คงคา
แม่คงคา
แม่พระพาย
พระพาย
แม่พระเพลิง
แม่พระ
แล้วก็แม่ธรณี
แม่ธรณี
อ่าเป็นเป็นเป็นทั้งห้าผู้สร้างทั้งห้า
อืมอ๋อทั้งห้า อืม อ่าครับ
อ่า ในอีกในย่านหนึ่งในศาสนาพุทธก็คือบัวทั้ง
ห้าเหล่า
ห้าท่าเหล่า
ห้า
อืม
อ่า บัวทั้ง เราจะเคยได้ยินแค่สี่เหล่า
สี่เหล่าใช่
สี่เหล่า
อ่าเคยได้ยินแค่สี่เหล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีศาสนาพุทธสูงสุดเขาเรียกบัวห้าดอก
อ่า
ดอกที่ห้าก็คือผู้ที่สำเร็จแล้วเข้าสู่นิพพาน
อืม อื
อืม
อ่า
ม
ดอกบัวก็เลยกลายเป็นที่รองรับของพวกอริยสงฆ์ชั้นสูง
อืม
หรือพวกเอ่อเขาเรียกอะไรเหมือนอวโลกิเตศวร
อืมอืมอืม
อ่าชั้นสูง
อืมอืม
รวมถึงพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่นั่งดอกบัว
ใช่ ใช่ใช่
อ่านอกจากนอกจากมหาเทพสูงสูงก็มีแต่พระพุทธเจ้าที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ดอกบัว
อืม อืม
แต่ในคติความเชื่อของพราหมณ์เนี่ยดอกบัวเนี่ยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์
อ๋อ
ปางเนี่ยเป็นปางที่มีอยู่ในในวัดประดู่ทรงธรรมโบราณดั้งเดิม ในสมัยอดีตเขาระบุเลยว่าต้องสร้างจากของต่างๆเหล่านี้ก็คือ
อ๋อ ระบุระบุในตำราไว้เลยนะอ๋อ
ระบุเลย ก็คือทำต้องสร้างจากผงมหาฤาษีทั้งห้า
ผงมหาฤาษี
ผงมหาฤาษี
อ่าทั้งห้าโดยเอาเท่ากระดูกของคนที่อ่ามีศีลธรรมชั้นสูง
อืม อืม
อ่าอาจจะเป็นนักพจน์แต่สมัยก่อนก็เป็นฤาษีจริงมหาโยคีจริง
อ่า
อ่าก็คือเป็นโยคีเอาเท่ากระดูกของโยคีที่ผ่านการ วิชาการทำผงมหาฤาษีทั้งห้าโดยการนำหม้อดิน
ครับ
มาห้าใบ
ครับ
อ่าแล้วก็วางวางไว้บนกองฟอนฝังแล้วก็ฝังไว้บนกองฟอน
อืม
เอากองฟอนวางไว้บนเวลาเท่ากระดูกหล่นลงไปอยู่ใน
อ๋อให้มันตกลงไปให้มันตกลงไปในหม้อเลยอ๋อ
หม้อทั้งห้า อ่าก็เปลี่ยนเป็นอายตนะอ่า
อืม
ปากหูจมูกลิ้นกายใจอ่า
ค่ะ
อืม
นั่นแหละที่ใส่ลงไปในหม้อดินแล้วก็มีการรวมกัน
ครับ อืม
อืม
จากห้าก็เป็นหกอายตนะทั้งหกบังเกิดขึ้น
อืม
นี่คือวิชาผงมหาฤาษีทั้งห้า
ครับ
ก็คือห้ามขาดอ่าแล้วก็ผงปัทมัง
ผงปัทบัง
ผงปัทมังในแอบผงปัทมังก็ว่าในเรื่องการเขียนผงแห่งการกำเนิด
อ่า
อ่าการกำเนิดของมหาฤาษีทั้งห้าประการ
อืม
อ่าแล้วก็มี ผงปัทมังโลกียะ
โลกียะ
อ่าเพราะฤาษีนี่เป็นผู้ทรงฌานแล้วก็
โลกียะ
อ่าเราจะเห็นว่าฤาษีเนี่ยเป็นผู้ที่อ่าทำการควบคุม อ่าทำการควบคุมเกี่ยวกับเรื่องกามราคะกิเลส
อืมอืมอืม
วิชาต่างๆเนี่ยเป็นคาถาฤาษีทั้งนั้นแหละไอ้เรื่องวิชาพวกนั้นอ่ะ
อืม
อ่าแล้วก็มีผงโภคทรัพย์
โภคทรัพย์อืม
อ่าผงโภคทรัพย์อันนี้อันนี้เป็นวิชาที่ อ่าระบุเอาไว้ในตำรา
ครับ
มีเท่านี้
เท่านี้
อืม
อ่าในตำรามีระบุเอาไว้ก็คือทำผงเท่านี้แล้วก็นำดิน
อืม
มงคล
อืม
อ่าดำดินมงคลก็คือดินปวก
ดินปวก
อ่าดินปวกแล้วก็ดินดินดินโป่ง
ดินโป่ง
ดินโป่ง
แต่ดินโป่งของผงการทำฤาษีไม่เหมือนกับโป่งทำอย่างอื่น
ยังไงจ๊ะ
ดินโป่งดินโป่งในความความถ้าใครไปเจอตำราเนี่ยแล้วไม่ได้เรียนมานะก็จะไปเก็บดินโป่งในป่า
อืม ที่ที่สัตว์กินอ่ะอ่
อ่า
อ่า
า
แต่ดินโป่งการทำฤาษีไม่ใช่
ไม่ใช่ดินโป่งอย่างนั้น
ไม่ใช่ดินโป่งแบบนั้นดินโป่งการทำฤาษีเนี่ยต้องเป็นดินที่เหยียบ แล้วก็นูนขึ้นมาเลย
ฮะ
ฮะ
เหยียบมันก็ต้องจมดิจ้ะมันจะนูนขึ้นได้ไง
มันจะมันจะมีดินบางประเภทที่เหยียบไปปุ๊บ
แล้วมันติดขึ้นมาอย่างนี้เลยอาจารย์
ยกขาปุ๊บมันโป่งขึ้นมาอย่างนี้เลยมันพองขึ้น
มันคล้ายๆ
อ๋
มา
พองขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
อ่ามันพองขึ้นมาถ้าเจอ
อ
อ๋อ
ถ้าเจอเนี่ยปุ๊บเขาจะเอากั้นมณฑลแล้วก็สวดถอนออกมาเลย
อ๋อโหหา
อ่า อันนั้นแหละเขาเรียกดินโป่ง
หายากมากอะ
หายากเลยอาจารย์ไม่เคยเห็น
อ่าอันนั้นแหละเขาเรียกดินโป่งที่เอามาทำฤาษีแต่ถ้า คนไปเจอตำราแล้วอ่านก็จะไปเอาดินโป่งที่อยู่ในป่า
ที่สัตว์กินทั่วไป
ค่ะ ใช่
อ่าแต่ถ้าโป่งเอามาทำฤาษีเนี่ยคือต้องแบบนั้นมันหมายถึงการเพิ่มพูน
เออ อืม อ๋อมันมันเหยียบปุ๊บมันพองขึ้นมา
อืม
อ่ามันหมายถึงการเพิ่มพูนนั่นแหละดินโป่งการทำฤาษีจริงต้องทำแบบนั้น
มันเพิ่มพูนขึ้นมาเลยอืม อืมอืม
คราวนี้ พอมาณปัจจุบันเนี่ยรายการเราตอนเราทำฤาษีองค์ใหญ่เนี่ยเราเก็บชนวนมวลสารไว้ครบแหละ
อืมอืม
อ่าแล้วก็ทำตามตำราขึ้นมาแต่อันนี้เป็นแบบบูชา
ใช่ใช่
ค่ะ
เรา ทำออกมาเนี่ยก็มีคนเอาไปบูชาเห็นผลทุกคนนะ
อืม
มีคนบางคนบอกว่าเป็นฤาษีเดินลงมาจากหิ้งเลยก็มี
อืม
อืม
ไอ้เรื่องเข้าฝันนี่โดนทุกคนโดนทุกคน
อืม อืม
การที่เอามาปกป้องพิทักษ์ลูกหลานหรือคนที่อาศัยอยู่ในบ้านนี่ชัดเจนมีประสบการณ์มากมาย
ครับ อืม
ก็เลยเป็นกระแสว่าอาจารย์อยากได้องค์เล็กๆแขวนคอ
อืม
เราก็เลยทำเมื่อสองปีได้มั้ง สองปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ยังประมาณ
ทำทำมามาสักสองปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
อ่าทำขึ้นมา ก็คือเป็นองค์ขนาดแฝงคอ เราก็เลยได้เอาทำมาเป็นเนื้อโลหะ โดยที่องค์ท่านเนี่ย เป็นเนื้อนวะโลหะมหาชนวน
คือตัวองค์ท่านนะอ่าตัว
ตัวองค์ฤาษีเนี่ยเป็นเนื้อนวะโลหะมหาชนวนปางมหาฤาษีสี่มือเหมือนกัน
ตัวองค์ตัว อ๋อสี่มือเหมือนกัน
อ่ามือสี่มือเหมือนกัน
อ๋อก็ถือไม้เท้ากับดอกบัวเหมือนกันอ่า
ใช่ อ่าแล้วก็อ่าทำองค์ท่านเนี่ยให้เป็นเนื้อนวะโลหะมหาชนวน
ตัวองค์ท่านเป็นเนวานะอ่า
อ่าแล้วก็ฐานเนี่ยมีสามเนื้อสามฐาน
ฐานอ๋อฐานไม่เหมือนกันละ
ฐานไม่เหมือนมีสามเนื้อ
อ่า ฐานไม่เหมือนกัน
ก็คือมีเนื้อเจ้าน้ำเงิน
อ่าองค์นี้เจ้าน้ำเงิน
อ่ามีเนื้อเจ้าน้ำเงินฐานเนื้อ
องค์นี้เจ้าน้ำเงิน
ตัวองค์เป็นเนื้อนวะฐานเป็นเจ้าน้ำเงิน
อ่า
อ่าแล้วก็มีตัวองค์เป็นเนื้อนวะฐานเป็นเมฆสิทธิ์
อ่านี่เมกาสิทธิ์
มีไหม
อ่าฐานเป็นเมฆสิทธิ์แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็คือตัวเป็นนวะฐานเป็นเนื้อเงิน
องค์นี้เมกาสิทธิ์อ่า อ่าวิธีต้องเป่าเนื้อเป่าชง
อ่าฐานเป็นเนื้อเงินนั่นแหละมีทั้งหมดสามแบบ
อ่าสามแบบ
อ่าสามแบบก็คือมีทั้งหมดแบบพิมพ์เดียวแต่สามสามเนื้อ
แต่ตัวองค์
เป็นเนื้อนวะโลหะอ่า
เหมือนกัน
ตัวองค์เป็นนวะทั้งหมดแต่ฐานอะแยกกัน
เป็นนวะทั้งหมดเปลี่ยนแต่ฐาน
ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ที่ฐานเนี่ยอุดผง
อืม
อ่าอุดผงอุดผงที่ว่าก็คือจะมีผงทั้งหมดเก้าอย่าง
อืม
อืม
ก็คือมีผงฤาษีทั้งห้า
มีสี่ทั้งห้า
อ่ามีผงปัทมังทั้งห้า
อืม
อ่าปัทมังโลกิยะทั้งห้า
อืม
อ่าผงมหาราชทั้งห้า
อืม
ผงโภคทรัพย์
อืม
แล้วก็แร่เหล็กไหลสะเก็ดดาวดินโป่งแล้วก็ดินจอมปลวกดำ
อืม อ๋อทุกองค์ทุกอย่างที่อาจารย์พูดอะฝังหมดเพราะข้างในมันกวงอ่ากวงแล้วอาจารย์ก็อุดไว้
อยู่ข้างในนี้ อยู่ข้างในนี้พอเราก็ไม่ทิ้งตามตำราโบราณ
อืมอืมอืม
อ่าอยู่ข้างในนี้
อืมอืม
อ่าถ้าถามว่าอ่าทำยากไหมยากทุกขั้นตอนอันนี้เป็นสองถอดถอดได้แต่
อืม อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ถอดไม่ได้แล้ว
สองถอดอ่าอ่า
เราใส่กาวติดไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นสอง
ถ้าใครเห็นจะเห็นว่ามันติดกาวไว้
อืม
ใช่ติดกาวเราติดกาวไว้ก็คือให้มีสองสองอย่าง
มันเป็นสองถอดอ่า อ่าอ่า
อ่าก็คือเป็นสองถอดองค์กับฐาน
ครับ
มีเลขไหมคะอาจารย์
มีเลขกำกับทุกองค์
มีเลขมีเลข
มีเลขกำกับทุกองค์มีเลข
นี่แหละ
อ๋อลงฐาน
กำกับมีเลขมีโค้ด
อืมอืม
ที่ฐานกำกับทุกองค์
อืม
นะ คราวนี้ความแตกต่างเนี่ยอย่างที่บอกว่าเนื้อเจ้าน้ำเงินเนี่ยเป็นเนื้อโลหะอาถรรพ์ที่ใครตามรายการมาตัดสยามจะรู้ว่าเป็นเนื้อที่สุดยอด
อืม
ในเรื่องเงินทองโชคลาภโภคทรัพย์
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็การคุณไสย
อืม
ส่วนเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยก็จะดีทางเรื่องหนุนดวง
อืม
ส่วนเนื้อเงินเนี่ยเป็นเงินเนี่ยเป็นโลหะมีค่าแล้วเราเอาเคล็ดว่าเงิน
อืม
อ๋อใช้ชื่อ
อ่าเราเอาเคล็ดว่าเงิน
เงิน
อ่า
ก็เลยใช้เนื้อเงินเป็นหลัก
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
อ่าแต่ความหายากและการทำยากเนี่ยเนื้อจ้าน้ำเงินคือทำยากสุด
ใช่
ถูก
รองลงมาก็คือเนื้อเมฆสิทธิ์แล้วก็ถึงเนื้อ
ถ้าใครตามมันตะก็จะรู้ อืม
เป็นเนื้อเงิน
เงิน
เนื้อเงิน
อ่าเป็นเนื้อเงิน พระมีทั้งหมดสามแบบก็คือสาม
อืม
สามสีตามกล่องที่อ่าขึ้นอยู่ในรายการนะ เนื้อเนื้อนวะอ่าองค์องค์เนี่ยเป็นเนื้อนวโลหะทั้งหมด
ใช่ใช่
อ่า
มันเขียนชื่อไว้
มีมีเขียนเอาไว้อ่าโอเค
ใช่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 
แต่ทุกทุกกล่องจะมีเขียนไว้สมาชิกไม่ต้องกลัวสับสนเพราะว่าในกล่องจะเขียนไว้เลยว่าเป็นอะไรบ้าง
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ได้
อ่าอันนี้ฐานเงิน
อ่ามันมันในบนกล่องจะเขียนไว้เลยสมาชิกเช่าอะไรมันจะเขียน
อ่า อันนี้ฐานเจ้าน้ำเงิน
อ่ามันมันจะ
ใช่
อ่า
เขียนไว้มันจะเขียนไว้เลย
โอเค
ใช่
ใช่มันจะเขียนไว้เลย
อันนี้ฐานเมฆสิทธิ์โอเคถูกตั้ง
อ่ามันจะเขียนไว้เลย
ใช่ไหม
อ่าก็จะมีทั้งหมดสาม
ใช่ใช่
สามสีแล้วก็มีสีไม่ต้องกลัวสับสนเพราะว่าที่กล่อง
อ่า มันเขียนไว้
มีมีเขียนไว้อ่าที่กล่องมีเขียนไว้
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่
เรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็
อ่า
เรา ก็เลย อันนี้ผ่านงานไหว้ครูครบแล้วของเรา
อ่าโอเค
เราก็เลย อ่าออกมาให้เช่าเป็นปฐมฤกษ์
จ้ะ
เพราะว่ามหาฤาษี ตาไฟเนี่ย เป็นบรมครูที่ควรค่าแก่การอาจารย์แขกไปอยู่ที่พระทุกทุกทุกที่นะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะในสวนไม่ว่าจะที่รังสิตไม่ว่าจะที่สำนัก
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะที่บ้านสมุทรปราการที่บ้าน
อืม
ใช่
จังหวัดยะลาที่
อืม
ค่ะ
บ้านหาดใหญ่
ทุกที่
มีทุกที่
อืม
แล้วก็ถึงแม้ตัวไม่อยู่เนี่ยก็ไม่มีขโมยขโจรอะไรเข้าไปนะ
เหมือนท่านก็ปกปักรักษาให้อย่างเงี้ยใช่ดูแลให้
แต่ที่ยะลา บ้านไฟไหม้มาสามหลัง ไอ้หลังที่มีเนี่ยหลังเราเป็นหลังที่สี่ ไฟหยุดก่อน
อยู่ตรงพอดีพอดีเลยอาจารย์
แต่ข้ามบ้านเราไปสอไปติดอีกละอีกหลังหนึ่ง
ฮะ อ่าสมมติว่าเรียงมาสามหลังที่โดนบ้านอาจารย์สี่ห้าเงี้ยมันล่าข้ามแล้วก็ไปต่อเลยหกเจ็ดนี้ต่อโอ้โห
อ่า ข้าม ใช่ เหลือหลังเดียวโดดๆเลย
อ๋อขออาจารย์หลังที่สี่เงี้ยหนึ่งสองสามโดนแล้วก็มาห้าหกนี่ขออาจารย์เรียงไว้
อืม ใช่ แล้วก็เมื่อไม่นานเนี่ยที่ระเบิดรอบเมืองยะลา
อืม
ไอ้บ้านที่อยู่ในเมืองที่มีฤาษีที่อยู่แต่ตัวเราไม่อยู่นะ
อืม
ระเบิดด้าน
ระเบิดได้
เป็นลูกเดียวในเมืองที่ระเบิดด้าน
อ
อื
ื
อ่า
ม
ม
แต่ในบ้านหลังนั้นก็ไม่มีอะไรนะมีแค่ฤาษี
มีแค่ฤาษี
องค์เดียวด้วยไม่มีพระพุทธด้วย
อ๋อไม่มี
อ่า
พอ
พระพุทธ
ไม่มี
เอากลับมา
ด้วย
เพราะกลัวหาย
หมดแล้ว
อ๋อก็เลยวางฤาษีไว้องค์เดียว
อ่าเราก็กลัวหายก็คือตั้งฤาษีเอาไว้บอกว่าอ่าเรา อาจจะไม่ค่อยได้ถวายของไหว้นะอะไรเงี้ยแต่ยังไงเนี่ยเรามีทุกที่เราขอไหว้ท่านที่หนึ่งที่ใดก็เหมือนกับไหว้ทุกองค์แล้วกัน
อืมอืม อืม อืม
อืม
อ่า
แล้วอย่างนี้มีคาถาไหมอาจารย์
ไม่มี
ไม่ต้องใช้คาถา
ไม่ต้องใช้คาถา
แต่ต้องพกสูงใช่ไหมคะ
ต้องพกสูงต้อง
ต้องสูง
สูงเลยแหละ
สูง
สูงเลย
ต้องพกสูงเลย
ต้องสูงเลยแหละ
อืม